สวัสดีค่ะเจ้าป้าเจ้า วันนี้เจ้าฝนตกหน่อยหนึ่งน้ำกำลังขึ้นตอนแรง น้ำแดงอยู่ค่ะวันนี้เจ้าป้าหลังเจ็ดศอกแต่ หนึ่งจุดห้า เซนมาลง ตอนแรงเจ้ามันมาหกโมงป่ายแล้วค่ะ มาพักกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อวันนี้มาต้องน้ำปองเจ้า เดี๋ยวเจ้า อุ๊ย ได้สามสี่ตัวเจ้าปลาแว่นค่ะปลาแว่นปลาขาวป๊อก สามสี่ตัวค่ะ เจ้า ยกเจ้า ได้ปลาแว่นเจ้า ปลาแว่นนักขนาดค่ะ เจ้า ได้ปลาแว่นห้าหกตัวมีแต่ปลาแว่นเจ้า ปลาแว่นเจ้าเขานักขนาดค่ะปลาแว่น มีแต่ปลาแว่นเจ้าเป็นซิปตัวเลยค่ะ ได้แต่ปลาแว่นเจ้า ปลาแว่นทั้งนั้นเลยเจ้าวันเนี้ย ปลาแว่นเจ้า ปลาแว่นก็ปลาขาวเจ้า เข้ากำหนึ่งเกือบสิบตัวค่ะ ปลาแว่นเจ้า นี่ค่ะ โอ้ย ได้หลายอยู่เจ้าปลาแว่นปลาสลากปลาขาวเจ้า ปลาน้อยๆเจ้ากับปลาแว่นค่ะ โอ๊ะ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 โอ๊ย ได้ปลาตะเพียนเจ้า นี่ค่ะปลาตะเพียนทราย ปลาแว่นทั้งนั้นเลยค่ะเข้าหลายตัว มีแต่ปลาแว่นเจ้านี่ค่ะ ปลาแว่นทั้งนั้นเลยค่ะ เต็มเลย ปลาแว่นตัวงามๆค่ะ โอ้ยโอ้ย ปลาแว่นกับกุ้งเจ้า ปลาขาวค่ะ นี่ค่ะ เข้านักขนาดเจ้า เป็นวันปลาแว่นเจ้า นี่แต่ปลาแว่นเจ้า โอ้ ได้แต่ปลาแว่นเจ้า ปลาแว่นปลาขาวกุ้งเจ้า โอเคค่ะ ตกจนมืดแล้วถ่ายไปได้แล้วค่ะแต่ปลา แว่นเข้านักขนาดนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าที่บ้านกันเจ้า มาถึงบ้านแล้วค่ะมาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าวันนี้เจ้าปิ๊กบ้านมาค่ำแล้วค่ะ <laughs> มาดูผลสรุปป่าเจ้า ได้แต่ป่าแว่นทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ เพราะว่าไปก็แรงแล้วค่ะ แต่ว่ามีแต่ป่าแว่นเจ้าวันนี้ อึ๊บโอ้ย นี่ค่ะ ได้เยอะมากเลยเจ้าป่าแว่น ได้เกือบเกินกิโลค่ะเดี๋ยวเจ้าป้าจะเอาทอด มีป่าแว่นป่าสลาก ปลาขาวค่ะ อุ้ยยุงนักเจ้า โอเคค่ะ วันนี้มาถึงบ้านมืดแล้วค่ะ ทุ่มกว่าเลย ไปตกจำประมาณสักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ ก็ถือว่าได้อยู่ ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เกือบเกินกิโล ประมาณเกินกิโลได้ค่ะ แต่เป็นปลาแว่นทั้งนั้น แต่เอาทอดลำเดี๋ยวเจ้าป้าจะคั่วแล้วก็เอาทอดมักทอดตรงนี้ จะเอาทอดเจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะเจ้าช่องเจ้าป้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจ้าป้าด้วยนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย